ภาษาไทยใช้ให้ถูก
การอยู่ร่วมกันในคนหมู่มากทำให้เราได้เห็นนิสัยของแต่ละคน บางคนก็มีนิสัยโลเล ไม่แน่นอน ไม่เที่ยงธรรม ซึ่งเราจะพบได้ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละค่ะ บางก็อาจจะเป็นญาติ เป็นเพื่อนเรียน เพื่อนร่วมงาน หรืออาจเป็นเจ้านายของเราก็ได้นะคะ นิสัยโลเลไม่แน่นอน หรือไม่เที่ยงธรรมเช่นนี้ ตรงกับสำนวนไทยว่า ไม้หลักปักเลนค่ะ ไม้หลักปักเลน สำนวนนี้นำเอาไม้หลักที่ปักอยู่กับเลนมาเปรียบ ก่อนอื่นมารู้จักกับคำว่าเลนกันก่อนค่ะ เลน สระเอ ลอลิง นอหนู เลน เป็นดินเปียกเหลวที่ไม่สามารถจะนำมาปั้นได้ เช่น เขากำลังโกยเลนในท้องร่อง หรือพอน้ำแห้ง เขาก็เริ่มโกยเลนในคลอง มากองไว้ตามโคนต้นขนุนเป็นต้น เมื่อเลนเป็นดินเหลวๆ หากเราเอาไม้ปักลงไปย่อมไม่แน่น แต่จะโอนไปเอ็นมาได้ ดังนั้นเขาจึงนำเอาลักษณะเช่นนี้ มาเปรียบกับคนที่มีนิสัยใจคอโลเล ไม่แน่นอนว่าเป็นไม้หลักปักเลนค่ะ